ซ้ายใช่ เนี่ยไฟตัวนี้มันก็จะขึ้นมาอ่ะลองปิดดูครับปิดดู อันนี้เป็นไฟส่องด้านข้างนะ เป็นไฟส่องด้านข้าง เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บไฟมันจะส่องด้านข้างให้เราเห็นด้านข้าง อ่ะลองดูครับเอามา เห็นปะไฟตัวนี้มันจะติด ติดขึ้นมา มันจะส่องมาอย่างนี้เลย ปิด พอปิดปุ๊บ เขาจะดับลงไป ฟังก์ชันตัวเนี้ยมันจะเหมือนรถ High-end ของ Toyota ทุกตัวเลยนี่เปิดลองเปิดไฟเลี้ยวขวา เวลไฟเห็นปะ ไฟตัวนี้ก็จะติด อ่าแล้วลองปิดดู ปึ๊บเขาก็จะหรี่มาเหมือนกันเลยเป็นฟังก์ชันตัว รถ High-end ของตัว Toyota ใช้เป็นตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะลองเปิดอีกทีนึงครับ เห็นไหมตัวนี้ปุ๊บมันจะส่องลงมาข้างล่าง นี่ มาลองมาดูฝั่งนี้ของเรามั่ง ฝั่งนี้ของเราก็คือจะเป็น ตัวไฟหน้า แสงไฟ นี่ ลองปิดดูครับลองปิดดู ตรงนี้ก็จะ หรี่ ปิดลงไปเห็นไหม สวยสวย ลองดับไฟหน้าดูครับ ปิดไฟหน้า สวยมาก ดูเฉียวนะดูไม่ใช่รถตู้เลยนะ ครับมา นี่ daylight drop ลงไปอย่างสวย สวยจริงสวยจริง นี่ด้านข้าง เออดีนะเขาเขามันจะเฉียวขึ้นมาแบบนี้นะสวยเลย สวยเลยอ่ะ แน่นอนจริง มาเปิด ปิดปามาก็ปิดปามา ยังหล่อ อ่ะไฟเลี้ยวเปิดเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะ เห็นป่ะ มันจะมีนี้ติดขึ้นมาเห็นไหมอ่ะลองปิดครับปิด เปิด เปิด เห็นไหมปิด เนี่ยไฟตัวนี้ก็จะขึ้นมาปิดครับ แล้วก็ดับลงไปเห็นปะ เวลาเวลาเขาเปิดเนี่ยอ้าวเดี๋ยวมุมกว้างให้ดูนะ เปิด นะตัวนี้มันจะส่องขึ้นไปมันจะมองเห็น ตัวตัดหมอกนี่ก็กว้างนะแต่กว้างไม่พอไอ้นี่กว้างกว่าเห็นปะนี่เป็นไฟหน้า นี่เป็นสุดของไฟหน้าตัวนี้มัน บานออกไปอีกครับยิ่งอันนี้ก็จะออกกว้างบานออกไปอีกเพราะนั้นตัวนี้เป็น ชุดของตัว อ่าลองปิดดูครับ เป็นไฟช่วยนะเพื่อให้ความปลอดภัย ของไฟหน้าตัวใหม่ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นออกมาจากโรงงานเลยของเวลไฟ นี้เบ็ดเสร็จรวมแต่งนี่หกเจ็ดล้านนะ <laughs> คันนี้ เนี่ยอันนี้เป็นรถตู้ธรรมดาแต่ก็มีฟังก์ชันนี้เหมือนกัน นี่ สุดยอดสุดยอด